มหาสมุทรของความรู้พบปะกับแม่น้ำของความรู้ เป็นมูลีของวันที่ 24 เดือน 2 1988
आज
วันนี้เป็นมูลีของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ บับดาดา
अपने
กำลังมองดู
यात्रक बच्चों को
ลูกๆผู้ที่เป็นชัดทรักทางจิตวิญญาณของท่าน
हर एक बच्चा
ลูกแต่ละคนกำลังกระหายที่จะรับฟังพ่อ
बाप से
ที่จะมีการพบปะกับท่าน
सुनने के,
และกลับมาทัดเทียมกันกับท่าน
मिलने के और साथ साथ बाप समान बनने के यात्रक
ด้วยการรับฟังท่าน
सुनने से जन्म जन्म की प्यास
ความกระหายที่ลูกมีมา ชาติแล้วชาติเล่านั้นก็ได้ถูกดับกระหายลง
मिट जाए। ज्ञान
ดวงวิญญาณ
अमृत
กระหายต่อญาณอมฤต
प्यासी आत्माओं को
ดวงวิญญาณที่กระหายต่อน้ำทิพย์ของความรู้ได้กลายเป็นดวงวิญญาณที่มีความอิ่มเต็มสมหวังอย่างสมบูรณ์
तृप्त आत्मा बनाए। सुनते सुनते
ด้วยการรับฟังท่าน
आत्माएं भी
ดวงวิญญาณ
बाप समान
ได้กลับมาบับสมานเป็นเหมือนกันกับพ่อ
ज्ञान स्वरूप
กลายเป็นตัวของความรู้ด้วย
वह ये कहे
หรืออาจจะกล่าวได้ว่า
ज्ञान
ด้วยการรับฟังญาณมูลี
सुनते सुनते
ด้วยการรับฟังมูลีของความรู้
स्वयं भी
พวกเขา
मुरलीधर बच्चे बन जाए।
ได้กลายเป็นลูกๆผู้ที่เป็นมูลีท่าลูกๆผู้ที่พูดมูลี ขณะที่เฉลิมฉลองการพบปะทางจิตวิญญาณ
मिलन मनाते बाप
พวกเขา
की सने में
ได้ล้อมรวม
समा जाते,
อยู่ในความรักของพ่อ
मिलन मनाते
ขณะที่เฉลิมฉลองการพบปะ
लवलीन
พวกเขาได้อยู่อย่างเลิฟลีน
मग्न स्थिति वाले बन
และมีสภาพของการอยู่ยังหลุดหายไปในความรักอย่างสมบูรณ์
मिलन मनाते एक बाप दूसरा न कोई। इस अनुभूति में
ขณะที่เฉลิมฉลองการพบปะ
समय
พวกเขานั้นหลุดหายไปในประสบการณ์ของการเป็นของพ่อผู้เดียว ไม่เป็นของใครอื่น
मिलन मनाते
ขณะที่เฉลิมฉลองการพบปะ
निर्विघ्न
พวกเขา เป็นอิสระจากอุปสรรค
सदा
พวกเขาได้กลับมาแดง
बाप के संग
เนื้อหมายถึงกลายเป็นสีแดงค่ะ ด้วยสีสันของความเป็นมิตรของพ่อ หมายถึงใบหน้าของพวกเขานั้นเปล่งประกาย
जब ऐसे
เมื่อพวกเขาถูกล้อมรวมอยู่ในวิธีนี้และดูดซับอยู่ในความรัก
हुआ सदैव
ความปรารถนาใดที่พวกเขามี
लवलीन बन जाती है।
ขณะที่เลิฟลีนเขามีความปรารถนาอะไร
बाप समान
นั่นคือการกลับมาทัดเทียมกันกับพ่อ
बाप
พวกเขากลายเป็นผู้ที่วางทุกย่างก้าวของพวกเขาเอาไว้ในรอยเท้าของพ่อ
कदम रखने वाले अर्थात
หมายถึงเป็นผู้ที่กลับมาทัดเทียมกันกับพ่อ เช่นที่รูปของพ่อนั้น
जैसे बाप
เป็นรูปของผู้ทรงอำนาจเสมอ
सर्वशक्तिवान स्वरूप ऐसे
ในทำนองเดียวกัน
बच्चे भी
ลูกๆเอง
सदा
ก็ได้กลายเป็นผู้ที่
मास्टर सर्वशक्तिवान स्वरूप
เป็นมาสเตอร์ เป็นตัวของพลังทั้งหมดผู้ที่เป็นมาสเตอร์เสมอ
जो बाप का स्वरूप
ไม่ว่ารูปของพ่อจะเป็นเช่นไร
सदा शक्तिशाली
เป็นผู้ทรงอำนาจเสมอ
सदा लाइट।
เบาสบายเสมอ ลูกๆก็เป็นเช่นเดียวกันด้วย
बैलेंस से
ขอให้รักษาสมดุล และมีประสบการณ์
बाप की ब्लेसिंग
ของพรจากพ่อ
सदा
เก็บไว้ในสำนึกรู้ของลูกถึงประสบการณ์ของการมีมือของพ่ออยู่เหนือลูกเสมอ
इस अनुभव को
เก็บเอาไว้เสมอในสำนึกรู้ของลูกของการมีหัตถ์นะมือของพรของบาบาอยู่เหนือลูกอย่างสม่ำเสมอ
जैसे
เช่นที่บักกัดนั้นมีภาพ ที่เป็นร่างกายอยู่เบื้องหน้าพวกเขา
तो वो स्थूल चित्र सामने रखती है कि माथे पर
ด้วยการรู้สึกว่านั่น คือมือแห่งพร
वरदान का
ที่อยู่เหนือศีรษะพวกเขา
आप भी चलते
ดังนั้นลูกเองก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ในสำนึกรู้ของลูกเสมอ
बुद्धि में
เก็บรูปภาพของประสบการณ์นี้ของสติปัญญาของลูก
ये अनुभव का चित्र
ขณะที่ลูกเดินเหินและเคลื่อนไหวไปมา
स्मृति में रखो, समझा
เข้าใจไหม
और पुरुषार्थ किया।
ลูกได้ทำความเพียรพยายามมาอย่างมากมาย
अभी
เวลานี้ขอให้เฝ้าแต่ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพรและโบยบิน
वरदानों से बाप के ज्ञानदाता विधाता
ลูกนั้นได้มีประสบการณ์ว่าพ่อเป็นผู้ประทานความรู้และเป็นผู้ประทานโชค เวลานี้ขอให้มีประสบการณ์ว่าบาบานั้นเป็นผู้ประทานพร อัจฉะ
सदा
ถึงผู้ที่ทำตามพ่อในทุกๆย่างก้าวอยู่เสมอ
बाप को फॉलो करने वाले
ถึงผู้ที่ทำตามพ่อในทุกๆย่างก้าวอยู่เสมอ ถึงผู้ที่มีประสบการณ์ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นดวงวิญญาณที่สูงส่งผู้ที่ได้รับพรจากพ่อ
वरदाता के वरदानी श्रेष्ठ आत्मा अनुभव करने सदा
ถึงผู้ที่เอาชนะทุก อุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
कदम सहज पार करने
ถึงผู้ที่เอาชนะทุกอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
सदा सर्व वरदान
ถึงผู้ที่ใช้ทุกพรในเวลาที่ถูกต้อง อย่างสม่ำเสมอ
समय पर कार्य में लगाने वाले।
ถึงผู้ที่ใช้ทุกพรในเวลาที่ถูกต้องอยู่เสมอ ถึงดวงวิญญาณที่สูงส่ง
बाप समान
ผู้ที่กลับมาทัดเทียมกันกับพ่อ
बनने वाले श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का
รัก ระลึกถึง
वरदाता रूप से
จากบับดาดาซึ่งอยู่ในรูปของผู้ประทานพร
याद प्यार
ญาติพริยาตรักระลึกถึง
और नमस्ते।
และนมัสเต เป็นตัดตอนมาส่วนหนึ่งจากอเวกมูลีของเมื่อวานนี้นะคะ
Om Shanti. So today's Avyakt Murli from Bap Dada's voice.
เป็นอเวกมู ลีจาก
So you all must have underlined more and more points.
บับดาดาค่ะ ก็คงจะ เน้นย้ำกันอีกหนึ่ง
And I'm sure you must be waiting for today's dance, right?
รอบเนาะ
<laughs> Yes, we will do dance, but not today.
บางคนบอกว่าอาจจะรอ คอยที่จะไล่ลำแต่ว่าคง
So our Avyakt teacher is still there, but today we wanted to do a little bit different.
ไม่ใช่วันนี้
And now for this month, we have our homework,
ในเดือนนี้ค่ะ เราก็จะ มีการบ้านของเรา
but a little bit in a different way.
แล้วก็ในวิธีการ
So I would like to invite Sister Shireen. She will explain to us how we will see every day our homework. Welcome, Angel, Sister Shireen.
ก็เชิญ Sister Shirin นะคะ
Om Shanti, everyone.
โอมชันติ
Greetings, Didi. That was a beautiful message about
เป็น เมสเสจที่สวยงาม
eating from pure earnings.
So Didi's inspiration was about
แรงบันดาลใจของดีดีก็คือ
to this month till
ของเดือนนี้ ค่ะจน
Rakhi that we talk about the personality of purity.
กระทั่งถึงการผูกรักคี เราจะพูดถึงบุคลิกภาพ ของความบริสุทธิ์
And I have a short excerpt from Avyakt BapDada
ฉันมีตัดตอนมาจากอเวก
talking to Dadiji and Didiji.
บับดาดาพูดกับดาดี้จีแล้วก็ดีดีจ
And he's talking about this is Baba spoke to them on April 1st, 1978 on the personality of purity.
ี 1978 1978 ค่ะพูดถึงความบริสุทธิ์ของ
Whenever you hold a program, you make a plan with the special aim of spreading the sound louder.
ความ เมื่อลูกจัด
You plan for a special personality to
รายการลูกก็ตั้งเป้าที่จะแบบว่าให้มีความตระการตาเนี่ยค่ะมันได้กระจายออกไปหรือให้เสียงนั้นได้ดังยิ่งขึ้น
come so that the sounds can spread automatically.
เพื่อที่ลูกก็พยายามจะเชิญบุคคลสำคัญมาเพื่อให้เสียงนั้นน่ะสามารถกระจายออกไปได้
So a personality becomes the means.
ดังนั้นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะก็ได้กลายเป็นวิธีการ
Those personalities from Lokik backgrounds become instruments to
คนที่มีชื่อเสียงทางโลกเนี่ยก็ได้กลายเป็นเครื่องมือ
spread the external sound.
ที่จะกระจายเสียงออกไป ข้างนอก
In the same way, you special instrument servers
ในทำนองเดียวกัน ลูกผู้ที่เป็น ผู้รับ ใช้ที่เป็นเครื่อง
need to have a personality in service at present.
มือจำเป็นต้อง มี บุคลิกภาพนั้นในงานรับใช้ในตอนนี้
Someone's personality automatically draws people to him.
บุคลิกภาพของใคร บางคนโดยอัตโนมัติก็จะดึงดูด บุคคลนั้นให้เข้ามาหาเขา
So what type of personality is needed at present?
ดังนั้นบุคลิกภาพประเภทใดกันล่ะที่เป็นที่ต้องการในตอนนี้ความบริสุทธิ์
Purity is your personality.
คือบุคลิก
To the extent that you have purity, to that extent,
ภาพของลูก มากเท่าที่ลูกมีความบริสุทธิ์มากตามนั้น
the personality of purity will make souls automatically bow their heads.
ที่บุคลิก ภาพของความบริสุทธิ์นั้น จะทำให้ ดวงวิญญาณนั้นนะคะก้มศีรษะของพวกเขา
Now, the personality of purity is needed in your practical life
ในเวลานี้บุคลิกภาพของความบริสุทธิ์นั้นเป็นที่ต้องการในชีวิตของเรา
so that your personality automatically attracts others.
ที่บุคลิกภาพของลูกโดยอัตโนมัติจะดึงดูดคน อื่น
When the Prime Minister visits somewhere,
เมื่อ นายกรัฐมนตรีไป
everyone hurries there because of his personality.
ที่ไหนก็ตาม นะผู้คนก็จะไปที่นั่นเนื่องจากบุคลิกภาพของพวกเขา
So this is the number one personality.
ดังนั้นนี่ คือบุคลิกภาพ อันดับหนึ่ง
You now have to make this plan.
เวลานี้ลูกต้องวาง แผนการนี้
It is this personality
เป็นบุคลิกภาพนี้ที่จะดึงดูดดวงวิญญาณ
that will attract religious souls. They should experience finding here
พวกเขาควรจะมีประสบการณ์
whatever they lack.
ของการได้ค้นพบอะไรก็ตาม ที่ขาดหายไปณ
Your form has to become like a magnet of all attainments
ที่นี่ รูปของลูกควรจะกลายเป็น เหมือนกับแม่เหล็ก
so that everyone
ที่ทุกคนนั้น
is automatically attracted.
โดยอัตโนมัตินะจะถูกดึงดูด
Om Shanti.
อมชันติ
So, what Baba said to Dadiji and Didiji,
สิ่งที่บาบาพูดกับดาดี้จีและดีดี้จีนะ
Didi is telling all of us.
คะ
And so now let's see our homework for tomorrow.
ดังนั้นมาดูการบ้านของเรากัน
I am a pure Brahmin soul.
ฉันคือดวงวิญญาณบรามิ
I'm a pure Brahmin soul.
นที่บริสุทธิ์ฉันคือดวงวิญญาณบรามินที่บริสุทธิ์
And the homework this month is going to be in the form of practice or a drill.
การบ้านของเดือนนี้อยู่ในรูปแบบของการฝึกฝนดริลค่ะ
And so this is the drill.
นี่คือดริล
With the awareness of being a Brahmin soul,
ด้วยสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณบรามินฉันจดจำ
I remember I'm a pure, clean soul.
ฉันคือดวงวิญญาณที่ บริสุทธิ์สะอาด
I'm an elevated soul.
ฉันคือดวงวิญญาณที่สูงส่งฉันคือดวงวิญญาณที่มีค่าควรแก่การกราบไหว้
I'm a worship-worthy soul. I'm a special soul.
ฉันคือดวงวิญญาณพิเศษใน
And so for the next 5 minutes,
5 นาทีของเราหลังจากนี้
we do this drill, and
ขอให้เราฝึก ดริลนี้ด้วยกัน
the video will play automatically, and the drill will repeat 3 times.
ดริลนี้ จะซ้ำ3 ครั้งนะคะ
So it's the same drill with the awareness of being a Brahmin soul.
เป็นดริลเดียวกัน ใน สำนึกรู้ของการเป็นดวง
I remember I'm a pure, clean soul.
วิญญาณบรามินฉัน
I'm an elevated soul.
คือดวงวิญญาณที่สูงส่งมีค่าควร
I'm a worship-worthy soul. I'm a special soul.
แก่การกราบไหว้เป็นดวง
That will repeat
วิญญาณพิเศษ
3 times. And so it's in the form of a drill in the video.
จะซ้ำย้ำ 3รอบค่ะ
Okay, let's do that. Om Shanti.
ด้วยสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณบรามิน ฉัน จดจำ ฉันคือดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์และสะอาด ฉันคือดวงวิญญาณที่สูงส่ง ฉันคือดวงวิญญาณที่มีค่าควรแก่การกราบไหว้บูชา ฉันคือดวงวิญญาณพิเศษ ด้วยสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณบรามิน ฉันจดจำ ฉันคือดวงวิญญาณที่สะอาดและบริสุทธิ์ ฉันคือดวงวิญญาณที่สูงส่ง ฉันคือดวงวิญญาณที่มีค่าควรแก่การกราบไหว้บูชา วันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ เตือนตนเองฉันคือดวงวิญญาณบรามิน และปลุกเรียกบุคลิกภาพของความบริสุทธิ์ของเรา และทบทวนประเด็นมูลีของวันนี้ไปด้วยกันดีมากๆเนาะ